เข้าใจเปลี่ยนสถานที่เนาะ จากนอนนาไปอยู่ในรถกระบะ
เฮ็ดหยัง
นอนนาไปอยู่ในรถกระบะ
โอ้ยสิไปหาเรา
มันจริงๆเนี่ยคนเราเนี่ยบางทีว่า บอกเลยว่าความอดทนอดกลั้นคนเรามันมี
ใครที่รับไม่ได้นะครับกรุณานะครับผมกรุณาใส่หัวไปนะครับผม
นะ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กแล้วผู้ใหญ่เขาจะทำอะไรเราไม่ได้
ลุง
นะ
ถ้าคุณรับฟังไม่ได้นะครับรับฟังไม่ได้เรียนเชิญใส่หัวไปนะครับผม
หยุดเถอะ ทำอะไรให้มันรู้จักพอ เป็นเด็กเป็นเล็ก
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นะ ถ้ามีสามัญสำนึก
ทุกคน
ความเป็นคน
ผมชอบเจ็ด
นี่ทนมาเป็นเดือนแล้วนะกับพฤติกรรมยอดแย่ บอกตรงว่ายอดแย่จริงๆ
ถ้าคุณรับฟังไม่ได้นะครับรับฟังไม่ได้เรียนเชิญใส่หัวไปนะครับผม
รู้จักทำมาหากินอะไรที่มันสังคมเขายอมรับหน่อย
ไว้แต่หัวคอ
ผมไลฟ์สดตั้งแต่มีคนดู10 คนนะครับถึงวันนี้มีคนดูหลักพัน ผมก็จะคุยอย่างนี้นะครับผมก็จะคุยอย่างนี้ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไปอยู่ณจุดที่คุณสิงสถิตนะครับผมหรือเป็นจุดที่คุณ เกิดขึ้นมานะครับ
ไม่ใช่เรียกแต่คนดูเข้ามาดู
ถ้าคุณรับฟังไม่ได้นะครับรับฟังไม่ได้เรียนเชิญใส่หัวไปนะครับผมก็จะคุยกับ FC ของผมนะครับ
ให้เข้ามาดูเรื่องอะไร
เราจะ
ไร้สาระพูดแต่เรื่องเดิมๆ
บอกหนึ่งดู
อายคนอื่นก็อับอายเรื่อง ชื่อเสียงวงตระกูลตัวเองหน่อย
คือถ้าคุณรับไม่ได้นะครับถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ใส่หัวกลับไปอยู่ที่ภูมิลำเนาของคุณนะครับ